นี่ก็ไม่เคย สวัสดีจ้า นี่คือ วัน วิ่งมาราธอน ของ เยอรมนีเมืองอูล์ม มาราธอนที่ว่านี้ชื่อ ไอน์สไตน์มาราธอน เพราะว่าเมืองอูล์มนี้เป็นเมือง บ้านเกิดของ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ แล้วก็จะ วิ่งกันอยู่ มาเข้าเส้นชัยอยู่กับโบสถ์นี่แหละนี่คือโบสถ์
<laughs> วิ่งไปไหนบ้าง
เขาก็วิ่งไปในเมือง แล้วก็มีหลายกลุ่ม มีกลุ่มเด็กน้อย มีกลุ่มผู้ใหญ่ ก็เลย
กลุ่มพิการก็มีค่ะ
กลุ่มพิการนั่งรถเข็นเขาก็มีวิ่งแข่งเหมือนกัน ที่เราจะวิ่งได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องลงทะเบียนสมัครก่อนนานี่ แล้วก็ถ้าฝรั่งเลยนะก็ยังวิ่งกันอยู่ แล้วก็มีหลายสาย ทีนี้ถ้าเราวิ่งนี่มันจะมีของที่ระลึกเช่นหมวกเช่นเสื้อหรือว่าถุงเท้าหรือแล้วก็จะมีหมายเลข สำหรับการวิ่งในแต่ละกลุ่มแล้วมีการปล่อยตัว นี่นุ่น นี่ก็มีขายนุ่นหมวกเป็นของที่ระลึกหมวกแดงๆนุ่นมีซุ้มขายของเลยได้นั่นนะนั่นนะ
ก็จะ มีการละเล่นเกมมีขายเบียร์ขายอาหาร
มี อ้าวฉันมาใครนี่ฉัน
<laughs> มีขายเบียร์ขายอาหารแล้วก็มีส่วนมากเขาก็จะลงกันเป็นทีมอ่ะเพราะว่าเวลาวิ่งอ่ะเขาจะวิ่งกันเป็นกลุ่ม
อาหารเดี๋ยวจะ กลุ่มเป็นกลุ่มของเขาหรือว่าช่วยเหลือกันหรือว่ากลุ่มคนเดียวก็ได้โอ้ไม่ใช่คนเดียวก็ได้นะ
จ้ะ อืม <laughs>
ฉันมาโค้ชฉันเลยนี่จริงฉันไม่ได้มาหรอกวันนี้แต่เขาก็โทรไป งัดฉันออกมาจากเตียง
นนพี่จะไปปาเป้ากันไหมล่ะเนี่ยเล่นเกม แต่นนไม่ขี้เกียจไปยืนเข้าแถว <laughs> แต่คนที่เขาลงทะเบียนเขาก็จะมีป้าย
อ่ะ นี่คือ บรรยากาศในช่วงนี้ก็คือช่วงของ เยอรมันที่เมืองอูล์มมีการวิ่งมาราธอน ไอน์สไตน์มาราธอนจ้า
มี leader ด้วยนะกองเชียร์เห็นไหม
กองเชียร์
มีดนตรีมีคอนเสิร์ตทุกจุดนะทุกจุด
มี มีภาคมีคนภาคด้วย
ทุกจุดมีคอนเสิร์ตมีการแสดงสนุกสนานค่ะ
มีการ
นะก็สนับสนุนใครที่ชอบออกกำลังกายนะคะ
เดี๋ยวขอดูที่ว่าใครเนาะพูดแผ่มแผ่มแผ่มอยู่ตรงแถวแถวเรานี่
มาออกกำลังกายกันนะคะ
จ้า
ร่างกายแข็งแรง
นะนะ
วันนี้เรามาเป็นกองเชียร์ไงเรามาเป็น
ของเยอะ
เรา
นี่คือโค้ช
มาเก็บภาพบรรยากาศวันนี้
นี่คือโค้ชของฉันนะนี่นะ นี่นะฉันอยู่นี่ตั้งนานฉันไม่เคยมาถึงเมืองนี้จักทีมาถึงตรงนี้
เนาะ ใช่ไหม
อยู่แต่รอบนอกอยู่รอบนอก
สนุกค่ะพี่สนุกเห็นเขาวิ่งแล้วก็
แต่ว่า ปีนี้ถูกงัดออกมาจากเตียงแกคนนี้เหรองัดฉันออกมา
สนุกสนาน กองเชียร์สนุกสนานเรา ก็เชียร์เขาไป
ไอ้นี่ก็เลยพาฉันขึ้นมาข้างบนอาคารเนี่ยนะเป็นอาคาร information อ่ะ
ตรงนี้ก็คือ information ก็
ถ่ายฉันเลยถ่าย
คือตรงนี้นะคะก็เก็บข้อมูล เรา ก็มา
มา
เมื่อเช้านี้เขามาลงทะเบียนกันตรงนี้มัน
ลงทะเบียนพวกที่เขาแข่งขันเขาพวกลงแข่งขันพวกสมัครอะไรต่างๆนี่เนี่ยมาดูดิคือโค้ชฉันนี่ก็
ดำพี่
<laughs> งัดฉันออกมา <laughs> อยากให้ฉันได้
ได้วิดีโอ
คลิปได้วิดีโอได้เรื่องราวคอนเทนต์โอ้ตามภาษาฉันก็ <laughs> คือจะไม่เป็นเรื่องเป็นราวโอเคขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้าทุกคนนะสวัสดีเด้อ
สวัสดีค่ะ
ฉันมากันได้กับพวกเขานี่แหละ
เดี๋ยวถ้าเกิดไม่
เดี๋ยวไปต่อ
ช่วงเช้าเนี่ยพี่เดินนำหน้าไปเดี๋ยวหนูจะบอก ช่วงเช้าเขาก็มีลงทะเบียนกันนะตรงนู้นเขาก็จะมี
ก็พวกนั่นแหละพวกที่เขาสมัครกันนั่นแหละ
ตรงนี้ก็คือคุณพี่มาพอดีเป็นวันอาทิตย์นะคะก็คือ
อย่าไปถ่ายกล้องให้เขาเห็นไร
อาจจะมาถึง ก็คือเขาก็ปิดแล้ว
ตรงนี้ในตรงนี้เขาจะมีขายของที่ระลึกนะ ตรงที่ข้างหน้าที่เราเคยมาดื่มกันนะ
อือฮึ
นี่ตรงนี้ห้องเนี้ย
อืม
เป็นห้องที่เขา information
อือฮึ
เกี่ยวกับเมืองอูมเมืองลอยอูมโดยเฉพาะเลยแล้วเราก็ มาข้างบน
ก็คือฝ่าจะมาคุณพี่ฝ่าจะมาก็คือบ่ายตรงนี้ก็คือเขาก็ปิดมาแล้ว
แล้วทางนี้ก็จะเป็น ไปทางนู้นมันจะเป็นถนนคนเดิน นี่ถนนคนเดินที่เราไปช้อปปิ้งกัน
มองไม่เห็นปะ
มองไม่เห็นไม่เป็นไร
เดินลงไป เขาปิดรับสมัครแล้ว
มองไม่เห็นแล้วก็ปีหน้ามาใหม่
พามาดูสถานที่
โอเคไหม
เราก็อาจจะสมัครในอินเทอร์เน็ตก็ได้ถ้าคุณพี่เขาอยากวิ่งใช่ไหม
ใช่
คุณพี่อยากวิ่งใช่ไหมคะ
ก็อยาก
แต่หนูไม่วิ่งนะหนูมาเชียร์ เดี๋ยวหนูมาเชียร์คุณพี่
นี่มาดู ตรงนี้ก็เป็น
ตรงนี้ก็เป็น
ถนนคนเดินที่เป็นถนนคนเดินนะ
วันปกติก็จะเป็น
แล้วก็ไปวิ่ ง
วันปกตินะคะก็จะเป็น ที่ขายของอะไรแต่วันนี้เขาปิดหมด
ขายของ ถนนคนเดินเป็นแหล่งช้อปปิ้งของอูม
วันนี้ปิดหมดปิดให้
ปิดหมด
นักวิ่งวิ่ง ปิดหมดเลยค่ะ
ปิ
ปิดทำการ
ดทำการ
ปิดแล้ว
เปิดแต่เราสองคนนี่แหละมา
นักวิ่ง
ให้ดูโค้ชฉันด้วย
เดิน
ไป
เห็นกระเป๋าไม่มีกระเป๋าให้เขาเลย
ไม่อยากได้แต่ว่าโอ้ยดู <laughs> พูดแล้วพูดอีกนี่มันคือ
ให้พี่ดู
โค้ชของฉันเนี่ยบอก
หนูเห็นแล้วแต่ว่าให้พี่ดู
โค้ชฉันเนี่ยไป จะเดินตกเดิน มา เราก็
จบแล้วใช่ไหมคะ
จบแล้วเดินออกเราเดินออกแล้วตอนนี้
ไปเดี๋ยวพาไปเดินข้ามสะพาน